สวัสดีครับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มีโอกาสได้มาทั้ง อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้เขามาเยี่ยม แปลงผสมผสานทำการเกษตรผสมผสานของคุณพ่อสมคิดนะครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวนิดนึง
ครับผม อ่านายสมคิดศรีสมบูรณ์นะครับ อยู่ตำบลลำห้วยหลัวอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับตอนนี้พ่อเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับมีมีหลายอย่างในแปลงเดียวกันไหมเนาะพ่อ
แมนครับ
พื้นที่ของพ่อนี่ทั้งเบิดนี่มีจักไร่ครับตรงนี้
มีสามไร่ครับ
อ่าสามไร่แยกออกเป็น
อ่าแบ่ง เป็นโคกหนองนาหนึ่งไร่
โคกหนองนาหนึ่งไร่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นแปลงเขานี่ก็ไร่ ไร่นิดๆครับ
แปลงเขาอะไรนิดๆเนาะ อีกอีกส่วนหนึ่งก็
อ่าเป็น พืชผล
ครับ
ปลูกไม้ผล
ปลูกไม้ผล
ครับ
แล้วก็มีมีไอ้พืชสลับกันเนาะตรงนั้นนะ
ครับ
สลับพืชปลูกอีกส่วนหนึ่งครับผมก็คือในพื้นที่สามไร่นี่พอเพิ่นแบ่งออกเป็น อ่าสามส่วนนะครับ กับแบะก็ไปเบิ่งด้วยครับพ่อ
ครับ
ครับว่ามีอย่างแหน่เนาะ
ครับ อันบ่อบ่อนี่ผมสิเลี้ยงพวกปลาเข็งไว้
พวกปลาเข็งไอ้เป็นพันธุ์หยังพ่อตัวนี้
เป็นพันธุ์ของ อ่าเขาเอิ้น ปลาเข็งซีพีบ่
ปลาเข็งซีพีบ่
ครับกับ กับปลาเข็งบ้านเขา
อ๋อ
เอามาปนกัน
<laughs> มีมีปลาเข็งบ้านเฮาพร้อม
ครับเพราะว่าเขาบ่ บ่บ่บ่ต้องลงทุนซื้อไหม
อ๋อ
อ่าครับ ซื้อซีพีมาแล้วก็มา มาปล่อยไว้
ครับแต่ว่าแต่ว่าตัวซีพีนี่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวมันสิใหญ่กว่าไอ้
แม่นมันสิเป็นจุด
มันสิเป็นจุด
ครับเป็นจุดตัวก็มนๆครับ
แต่ แต่ก็ตัวสิใหญ่กว่าปลาเข็งบ้านนี่แม่นบ่พ่อ อ๋อ
เราก็เลยมาเลี้ยง
ให้ผสมกัน
เลี้ยงผสมกัน
แต่ว่าปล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 าเข็งบ้านเฮามันมันเลี้ยงง่ายเนาะ
ครับ
ผมว่าถ้าผสมกันอาจสิเฮ็ดให้มันเลี้ยงง่ายแล้วก็ตัวใหญ่นำ
ครับ แล้วผมก็ปล่อยลงในไหนาเนี่ยครับ
อ่า ครับลงนานํเนาะ
ครับ ประมาณเป็นหมื่นเลยครับหมื่นตัว
โอ้เป็นหมื่นตัวเนาะ
ครับ
บัดนี้พ่อพ่อจับขายช่วงไหนนี่พ่อถ้าพ่อปล่อยไว้นี่
อ่าก็ไล่เบิ่งว่าว่ามาเขาก็เบิ่งว่ามันตัวใหญ่แล้วเขาก็ค่อยเอาขึ้นมาสามเดือน
หรือ หรือพ่อขายไปเรื่อยอยู่บ่ตอนนี้
ขายไปเรื่อยๆครับเก็บเอามาเฮ็ดอาหาร
อ๋อหมายถึงว่าตัวใหญ่เฮาก็เฮาก็จับขาย
ครับผม
แล้วก็ตัวน้อยถ้ามันบ่ถ้ามันตัวบ่ใหญ่แฮงก็ก็ปล่อยลงไว้คือเก่า
ครับ เดี๋ยวผมเอาเอาอาหารมาล่อเบิ่ง
อ๋อ ครับครับ ตัวนี้พ่อพ่อเลี้ยงอาหารเม็ดบ่พ่อ
อาหารส่วนส่วนหน่อยส่วนเพราะว่าสิให้มันไปกินธรรมชาติ
อ๋อส่วนส่วนใหญ่อาหารเม็ดเอาไว้ล่อเวลาคน
ฮะ ครับเอาไว้รอเวลาคนมาเบิง <laughs> เวลาคนมามาแวะเบิงครับ
เออ ครับ
นี่มันลงมานั่นหลายแล้วเนี่ยมัน
อ่า
ไปให้หน้าหลายแล้ว
อ่านะครับนะนะ เป็นเป็นหมื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
รวมๆแล้วในพื้นที่นี่
รวมแล้วมันป่าน้อยป่ายัง ป่าอันซ้ำเม็ดบักแตงสิ
อ่า
เขาก็เอา
ครับ
เม็ดบักอึเนาะ
ครับ
หลาย
ตัวนี้พ่อเพิ่นบ่ได้บ่ได้จับเป็นจับเป็นรุ่นบ่ได้บ่ได้สูบแบบแบบว่าจับเบิดเทื่อเดียว
ครับ
คือเพิ่นเลือกเฉพาะตัวใหญ่ๆไปประกอบอาหาร
เลือก ครับ
เพราะว่าพ่อเพิ่นแบ่งเป็นสองส่วนทั้งพ่อนี่เป็นฝ่ายผลิตแล้วแม่เป็นฝ่ายขายแม่นบ่พ่อ
ครับผม
<laughs> เหมาะเลยนะครับผมแต่สองอย่างนำกันเหมาะเลยนะครับผู้หนึงผลิตผู้หนึงขายแม่นกับ
ครับ ครับส่วนหลายก็สิบ่ค่อยขายเป็นสดดอกคือเฮ็ดพวกป่นพวกเฮ็ดอาหาร
ครับ อ่า
ขาย
พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็จับไปประกอบอาหารแล้วก็ไปขายอยู่ตลาดอีกเทื่อนึงนะครับตัวนี้นะครับ
ขายดี ครับ มาแบบนี้เขาก็
แถวขั้นคู่นี่ก็มีพวกกล้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
กล้วยแล้วก็ข่า
ปลาต้น
ลำอีพุกอ่ะลำพุกได้ขายอยู่พ่อนี่
อันพุดแกงตัว
โอ้เพิ่นเอาไปแกงบ่แม่
ครับ
อ๋อปุ่นเพิ่นปลูกหอลำอีพุกพร้อม
เอาไปแกง
พวกข่าพวกนี้ก็เอาไปประกอบอาหารบางเทื่อก็ขายสดก็มีนะพ่อเนาะ
ครับ ครับบักฮุงจังซี่
อ่ามีมะละกอ ตัวนี้คือคือส่วนของไอ้ขั้นคู่นะครับ
ครับคันนาทองคำนะเพิ่นว่า
เอ่อขั้นยังก็พอ
คันนาทองคำว่าซั่น
คณะทองคำ <laughs> โอ้ตั้งชื่อได้ดีแฮง <laughs> คือพื้นที่ของพ่อแต่ละตารางเมตรตารางวานี่บ่ให้ว่างเลยนะครับเต็มเบิดทุกอย่าง
นี่ก็ห้าปีอาจจะได้ผล
อ่าก็มีทุเรียนก็มีนะครับ มีพริก มีมะละกอมีกล้วยนะครับมีข่า นี่คือขั้นแท่หน้าทองคำ
ครับ
แม่นแม่นอยู่บ่พ่อ
แม่นครับ
คันหน้าทองคำเนาะ
คันนาทองคำ
เออฝุ่นนะลำอีผูกเพิ่นมันมันเป็นพันธุ์ธรรมชาติหรือหรือหรือเป็นพันธุ์ไอ้
ธรรมชาติครับไปขุดเอาน้ำปลาเนาะ
อ๋อ
ใหญ่ขึ้นมา
อ่าผู้ใดบ่เคยรู้จักกันนี่แกงนี้
เป็นเม็ดพวกนี้
แกงนี่หวานแท้ๆครับนี่ แต่ว่าต้องเฮ็ดให้กินเป็นถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็คั่นบ่พ่อนี่ คั่นบ่อีผูกนี่
ก็ บ่บ่คันเด้เห็นแม่เพิ่นต้มไป เพิ่นจังไหนบ่ว่า
บ่
หามาให้เพิ่น
ต้มแล้วเพิ่นแกงที่ปลาให้หยังสิบ่
แกงอีผุกว่าซั่นบ่เห็นใส่ปลาเลย
แกงอีผูกซื่อๆบ่
ก็วางซั่นล่ะ
เออแต่น้อยๆผมก็เคยกินนะครับแต่ว่ารสชาติมันจำบ่ค่อยได้แต่มันรู้สึกว่าเป็นมันหวานอืม
ผู้ใดเบิ่งอันเฮาก็ลดต้นทุนซื้อปุ๋ยน้ำในไหนามันก็เป็น
อ่าสำหรับสำหรับหน้าของพ่อเพิ่นก็ลงลงเขาเอิ้นว่านี่หยังก็พ่อนี่แหนแดง
แหนแดง แหนแดงครับแหนแดง
แหนแดงตัวนี้ซอยเรื่องของการ
อันดึงไนโตรเจนมาซอยแทบ บ่ต้องใส่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ไว้
อ่าตัวนี้คือเอ่อแหนแดงนี่คือซอยเรื่องของการตึงไนโตรเจนจากอากาศ
ครับแล้วก็เป็นอาหารปลาพร้อม
นะครับ อ่าแล้วก็เป็นอาหารปลานำ
ครับ
ตัวนี้ช่วยลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็เรื่องอาหารปลานะครับ ก็สุดยอดแห้งครับ <laughs> ฝุ่นกล้วยเพิ่นนะครับไทยเบิ่งกล้วยวีกล้วยเพิ่น บักใหญ่เลยนะครับ คือในสวนพ่อนี่สามารถขายได้เบิดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ที่เพิ่นปลูกนะครับ เหลือกินแล้วก็ขายนะครับนี่
และรอบรอบรอบขั้นรอบรอบขอบที่นี่สิมีปลูกไม้ผลสลับไป อันนี้สี่หาปีจังซี่ก็สิได้กินละ
อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่าไอ้ตรงตรงขั้นคู่ที่ว่าไอ้ขั้นคู่ทองคำนี่ของพ่อเพิ่นสิปลูกไม้ลงลูกสลับกับไม้ผล
ครับ ครับ ครับ
เนาะไม้ลงลูกนี่คือเก็บขายเก็บประกอบอาหารไปเรื่อยๆแต่ว่าล้มลุกนี่ก็เอาหวังอนาคตข้างหน้าระยะระยะยาวนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ
ในแนวทางของอันโคกหนองนาเพิ่นว่าปลูกไม้ห้าระดับ
ครับ ห้าระดับมีหยังแหน่พ่อห้าระดับ
ครับ สูงกลาง
สูงกลาง
เตี้ย
เตี้ย
เลี่ยดิน
เลี่ยดิน
กินหัว
กินหัว
ครับเลี่ยดินนี่คือพวกเกลือพวกพวกผักอันอ่าคือยังผักอันชะพูจังสิไหมผักอีเลิศจังสิไหม
ชะพูนี่เขา ชะชะพูนี่เขาเอิ้นว่าไอ้ไอ้เลี่ยดินบ่หรือต่ำ
อ่าเลี่ยดินครับ
เลี่ยดินเนาะ
ตำนี่ก็คือพวกนี่พวกไอ้ไม้กล้วยจังสินะ
อ๋อกล้วยเนาะ
กล้วยกับตำ
อ่ามันมันเป็นมันเป็นไม้ล้มลุกเนาะ
ครับ
ตัว
มีฟังทั้งพุ่นเดี๋ยวค่อยย่างมาเบิ่งมันมีต้นยาง
อ๋อ
ต้นยางเป็นแถว
ตัวนี้ก็มีถั่วนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ปลูกถั่วครับนี่ถั่วเฮ็ดอย่างดีเลยนะครับ
อ่ามีตัวครับตัว เฮ็ดแบบสวยงามนำ
ครับ
ได้ผลพร้อมนะครับ
อ่า ตัวนี้เป็นบ่อปลาหยังพ่อตัวนี้บัดนี้
อันนี้เป็นอ่าบ่อปลารวมครับมีปลาบึกปลาดุก
โอ้ปลาบึกก็มีปลา
มีครับ ปลาบึกนี่ยิบโต
เทียบตัวบ่มันเมียนตัวอื่นเบิดแล้วบ่พ่อ
มันก็เขาก็มีตัวน้อยๆเป็นอาหารในมันเนี่ย
<laughs> โอ้โอ้โอ้พ่อตั้งเลี้ยงตัวน้อยไว้เป็นอาหารมันบ่นี่
นี่ครับ ครับ
อ๋อ
นี่ซุปนี่เป็นอาหาร
นี่นะครับ
คือเขาไม่ต้องไปซื้อพวกอันปลาพวกนี้ในตลาด
ครับ
เขาก็เฮ็ดของเขาเอง
นี่ปลาพวกนี้พ่อเพิ่นก็เอาไปประกอบอาหารให้แม่ขาย หรือบางเทื่อก็เขามาซื้อสดก็ขายสดก็มีบ่พ่อ
ก็ก็มีอยู่ครับแต่บ่ค่อยอยากขายมันนะ <laughs> มันได้น้อยเสียดาย
เอา เอาเสียดายมัน <laughs> นะครับปลาเพิ่น
นี่ครับเวลาเอาเขาก็เอาตะไคร้มาดึงเอา
ครับเนี่ยไปใส่มีแตะบอนกินเบิดมีแต่แนวกินครับนี่ครับแปลงเพิ่นนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นเขาพันธุ์ของอ่ามะลิที่ได้มาจากแรกหน้าขวนนะ
อ๋อ นี่นี่เป็นพันธุ์ที่ไหลมาได้มาจากไอ้เอ่อพระราชพิธีเนาะ
แม่น ครับ
แรกนาขวัญ
ครับผม
ตัวนี้พ่อปลูกกับพันธุ์บ่นี่ครับ
ปลูกเอาพันธุ์ครับ
อ๋อ
เอาพันธุ์ไป
พุ่นปลาเพิ่นหลายหลายครับ ตัวนี้เป็นเป็นปลาเป็นปลาใหญ่ครับ ตัวนี้บางหันเป็นบ่อปลาเข็ง
เป็นปลาไง
ตัวนี้ตัวนี้เป็นปลาร่วม
ปลาไงปลารวมเลยเนี่ยครับ
อ่า ปลาร่วม
เป็นปลาไงเพราะมันมันน้ำลึก
ครับ ตัวนี้จักเมตรพอพ่อขุดไว้นะ
ตัวนี้มันอยู่ที่หาเม็ด
ห้าเมตรเนาะ
ครับมันอยู่เขาที่เขาร่วมโครงการโคกหนองนา
ครับ เขาขุดให้ห้าเมตร
ครับหาเม็ด
จริงๆแล้วเป็นรูปหัวใจบ่พ่อนี่หรือรูปจังไดนี่
เนี่ยเป็นรูปหัวใจ
<laughs>
ลูกหัวไปครับ
โอเค
บักฮุงก็พอปลูกไว้มันก็
อ่า
นั่นได้กินมากกิน
บักฮุ่งกล้วย
ครับตัวอีกจักอาทิตย์หนึ่งผมน่าจะเป็นเป็นมากละ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นระยะสั้นเนาะพ่อเนาะถั่วนี่
ครับ ในเบื้องต้นกล้วย
นี่ต้นกล้วยเพิ่น
<laughs> ผมจะบอกไว้หลายต้นเนี่ย
เพื่อให้มันสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เพราะนี่ตัวนี้มันเบิดมันมา
อ่า
มันเบิดต่อตัวนี้
อ๋อพอวางแผนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ให้มันบ่ขาดช่วงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถั่วเพื่อไว้
คือช่วงหน้าฝนมันก็ปลูกยากเพราะเขามีที่ตัวนี้
ครับ
เอาเขือ
ตัวนี้ถัดไปก็มีบักเขือนะครับ
เขือ ไปเบิ่งกันต้นหัวกัน กันลม
อ๋อ
พอน้ำมันใหญ่ขึ้นมามันจะ มันจะเป็นลมเลยลมมา
อ๋อพอเฮ็ดแนวทางบังลมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปลูกไม้ที่มีประโยชน์แม่นบ่พ่อ
ครับไม่ย่างครับ
ไม้ย่างนี่แต่เก่าเขาว่ามีเห็ดพร้อมแม่นอยู่บ่พ่อ
แมนแมนครับ
อ๋อ
ครับรอบ อีกห้าปี
นี่ครับต้นย่างครับตัวนี้
ครับในแนว
เนี่ย
ในแนวนี่เป็นแนว
ครับ
เห็ดไว้ ต้นยางเป็นแถว
อ๋อ นี่ครับเป็นแถวเลยครับ
กันไว้
อ่าพอคนปลูกเป็นแถวไว้นะครับ ถ้ามันใหญ่คือกันลมได้เนาะพ่อเนาะ
กันลมได้
ส่วนใหญ่ส่วนมากลมสิมาแต่ทางผีแม่นบ่พ่อ
แม่นทิศตะวันตก
เขาเขาเขาสวนเฮาเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็กันลม นะครับ
นี่อ้อมอ้อมมาตั้งคุณก็ได้
ครับ
พี่หน่อยครับเขาใส่เป็นประโยชน์
สังเกตเบิ่งแล้ว บ่มีหม่องว่างเลยนะครับสำหรับที่ของพ่อนะเต็มเบิดนะครับ นี่ตึกนี้ก็เวตะไคร่นะครับ ตะไคร่นี่ก็ขายมัดขายตามตลาดก็ได้เนาะพ่อเนาะพวกนี้เก็บขายทุกมื้อ
ครับ
ตัวนี้เป็นข้าวพันธุ์หยังพ่อพวกนี้
ตัวนี้กขหกครับ
ก็ขอหก
กขหกที่ละ
พันพันธุ์เดียวกันอยู่บ่กับแปลงใหญ่
อันเดียวกันครับ
อ๋อ
ในอนาคตตรงนี้เกี่ยวข้าวเสร็จก็อาจจะเป็นบ่อกบ
อ๋อพ่อเคยเลี้ยงเทื่อนึงหรือมันบ่กบเนาะ
ครับเคยเลี้ยง
อ่า เพราะว่าหน้านี้คือเพิ่นเคยใส่ข้าวไว้ก่อนเป็นหน้าฝนถ้าหน้าแล้งพ่อก็เอากบมาปล่อยเนาะ
ครับ แม่นครับ
ตอนนี้กบก็เลี้ยงไว้อีกแปลงหนึงแม่นบ่พ่อแปลงอยู่บ้าน
ครับ กำลังขยายพันธุ์เอาพันธุ์มัน
ครับ
กลับมากับนี่ก็ มาเมื่อยๆก็เลี้ยวบนเขาเจ้าของ ดำเองนี่นี่
นี่ครับพอเพิ่นดำเองเลยครับดำทั้งหมดเลย
ดำเอง สิบกว่ามือ
นี่แหละคือเอิ้นว่าเฮ็ดหน่อยๆเข้มๆเนาะพ่อเนาะ
ครับปลานี่ครับให้ให้ปลานี่
ครับ แบบประณีตครับ
นี่อันนี้กับปลา เน้นปลาดุกครับตัวนี้
อ๋อ อีกบ่อหนึ่งที่เป็นบ่อปลาดุกบัดนี้ครับ
นะครับนี่ครับ ที่เน้นปลาดุกตัวนี้ มาดูครับ
โอ้มีตัวใหญ่เนาะพ่อเนาะ
เอา
ปลาดุกปลาดุกพันธุ์หยังนี่คือตัวใหญ่แท้นี่
ปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ
บิ๊กอุยเนาะ
ครับเพราะว่าเขาบ่ได้ เอาตัวน้อยก็มีเห็นไหมเขาปนมันปนกันคือไม่สามารถที่ดูดออกได้
อืม ครับ ถ้ามันมีตัวขนาดนี้ผมว่าปลาแนวอื่นเบิดสิทธิ์แหละครับพ่อ
<laughs>
<laughs> เข้ามานี่ก็เรียบร้อยเป็นอาหารมันเลยล่ะนี่ ต้น
เราก็สิปรับปรุงน้ำปรับปรุงน้ำก็เป็นปี
ต้นน้องนี่ก็เลิกคือกันแม่นบ่ครับนี่
ตัวนี้สี่เมตรครับ
อ๋อสี่เมตร
น้องน้อยตัวน้อยตัว
เนาะ น้องหน่อยเนาะ
ตัวปี แต่ตัวนี้ก็บ่ค่อยมีปลาปานใดแต่มันสามารถหากัน
ตัวนี้ก็มี อ่าก็มีพืชหลายอย่างคือกันเอาไปเป็นอาหารปลานะครับตัวนี้ บ่อบ่อนี่มีปลาบ่พ่อนี่
มีครับมีหักหักบ่หลาย
ตัวนี้ที่เป็นบ่อตื้นมั้งเนาะพ่อเนาะ
บ่ตื้นครับตัวนี้สองเมตรนี่แหละ
อ่าบ่อตื้น
บ่ถึงสองเมตร
บ่อนี่เลี้ยงเลี้ยงปลาอย่างเดียวบ่หรือเลี้ยงแนวอื่นนำ
มันก็มีปลา ปล่อยปลา
มีปลาอ๋อ
มันจะเป็นตัวนี้มันจะเฮ็ดเป็นเลขเจ็ดนะ
ครับ
เป็นเซเว่น
เอามันลงมันลงไสบัดนี้ลงลงลงบ่อนี่หรือบ่อใดหรือหรือหรือบ่บ่ได้ลงตัวนี้
บ่ครับมันมันสิไป มีมีท่อน้อยๆไหมอยู่พุ่นก็มีท่อ
ท่อท่อออกหรือท่อเข้า
ท่อเชื่อมต่อหากัน
เชื่อมต่อหากันแสดงว่าตัวนี้ก็น้ำบ่บกคือกันแม่นบ่พ่อ
ครับ อ่าบกอยู่
ตัวนี้
หน้าแรง
น้าแรงบกบ่
ครับ
บกบกเลยบ่
บกเลย
บัดนี้พ่อบ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่น้าแรงให้มันบกลงซื่อๆอ๋อ
หน้าแรงให้มันให้มันบกลง แต่ปีนี้มีตัวนั้นผมอาจจะสิบ่ให้มันบก
ตัวใดพ่อ
มีน้ำโซลาร์เซลล์ ตัวถังใหญ่นะครับแทง
อ๋ออ๋อตอนนี้เพิ่นเพิ่มน้ำเข้ามาแล้ว
ครับ
นะครับ
แทงใหญ่โอ
แทงให้ญ่นะครับน้ำเพิ่นผุนครับ ตอนนี้น้ำเพิ่นได้ได้ควบคุมได้ทั้งระบบทั้งแปลงตัวนี้ครับ
ครับ
มีน้ำน้ำเข้าเอิ้นน้ำอิหยังก็พอตัวนี้
อ่าน้ำบาดาล อันพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
อ่าน้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์นะครับสามารถเอ่อควบคุมระบบน้ำได้ได้ทั้งแปลงนะครับ
ครับที่ที่ผมวางไว้
พ่อ อ่า
วางเป็นท่อสปริงเกอร์ไว้
อ่าพ่อเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวปีนี้อาจจะบ่ให้บกว่าซั่นครับให้มีน้ำทั้งแปลง บ่อปลาก็บ่ให้บกเนาะพ่อเนาะทุกปีมันบกเพราะว่าเราบ่มีระบบน้ำบ่พอเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับมันมันก็บ่ถึงกับแห้งเลยนะ
ไอ้ดุกใหญ่นี่พ่อพ่อก็เฮ็ดอาหารขายกันบ่พ่อหรือพ่อขายตัว
ตัวนี้เฮ็ดลาบตัวนี้เฮ็ดลาบ
พ่อเฮ็ดลาบบ่โอ้
ลาบปลาดุก
แม่เพิ่นไปขายทุกมื้ออยู่บ่หรือหรือเป็นบางมื้อพ่อ
นี่ตลาดนัดชุมชนมีวันจันทร์อังคาร พฤหัสเสาร์
โอ้ได้
นี่แสงนี่ก็
ได้เงินเกือบทุกมื้อเนาะ
อ่าแตะกอนเป็นพริกครับ
อ๋อแต่เป็นพริกครับ
พริกอ่าพวกพริกแดงพริกย้ำเลยครับ
ครับ
วันนี้ช่วงนี้ฝนตก
อืม
ฝนตกหลายสิ สิเตรียมแปลงมัน มันลำบากอยู่
ครับ
มื้อนี้ก็ว่าสิขุด
ตัวนี้เป็นช่วงพักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พักแต่ว่าอนาคตคือสิลงพริกตัวนี้
อ่าตัวนี้สิเป็นทั่วเพราะมันปลูกพริกแล้ว
อ๋อตัวนี้พ่อสิลงถั่วแล้วบัดนี้
ครับจากจากตัวนั้นมันสิเบิดมันบ่เฮาก็ใส่ตัวนี้
อ่า เอาเป็นสามเป็นสามแปลงเนาะ
เป็นสามแปลง
อ่ะครับ
แปลงเฮาสิวนกันเรื่อยๆวนกัน
ครับ แล้วก็อีกไอ้แปลงหนึ่งที่ว่าสิปลูกพริกกับแปลงแปลงที่เฮา
อ่าเดี๋ยว
อยู่เทิงเถียง
ทั้ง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 คุณครับแล้วไปเบิ่ง
อ่าทั้งทั้งบนเนาะ
ครับ
ครับ
นี่บักม่วงแล้วนี่บักม่วงสลับกันไป
ครับ ตัวนี้ก็มีไม้ผลครับมีมะม่วงนะครับ
ไอ้ผล
สลับกับกล้วยไปตัวนี้นะครับ
อ๋ออันนี้สิได้ตัดแล้วตัวนี้ได้เป็นเงินแล้วตัวนี้
อ่า แน่ตัวนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าบ่พ่อนี่
ครับก็น้ำว่า
ตัวนี้ก็เป็นเงินได้ครับนี่ที่น้อยก็แปลเป็นเงินแหละครับนี่ ครับกล้วยน้ำว้า ครับ กล้วยนี่ได้ขายเรื่อยๆอยู่แล้วนะพ่อเนาะมันออกมาเรื่อยๆครับ
ขายเรื่อยๆครับ ขายเรื่อยๆ
ครับ ตัวนี้เป็นอ้อยอ้อยหยังบุตัวนี้
อันนี้อ้อยคั้นน้ำครับ
อ้อยคั้นน้ำ
ครับปลูกไว้เพราะแบบว่า
อ๋อ
พืชไร่อย่างสิ
ครับ
พืชไร่
คือพยายามให้มันครบทุกพืชนะพ่อเนาะ
ครับเออไร่อ้อยอย่างสิไหม
ครับ <laughs>
ซ้ำนี่ก็ กินว่าเบิด
มาเบิ่งตัวนี้เป็นหยังล่ะพ่อนี่คือคล้ายๆดอกกระเจียวนี่
อ๋อนี่นี่กระเจียวครับกระเจียวกระเจียว
ฮะ กระเจียวบ่นี่
อ่ากระเจียวหวาน
คือดอกใหญ่แท้
กระเจียวหวานมันได้ปุ๋ยวะจังวะ ได้ได้แบบดินธรรมชาติ
แต่มันกินได้อยู่บ่
ได้เยอะครับ
ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้ปลูกเพื่อไอ้ความสวยงาม
อ่าปลูกกินนี่แหละครับ
ปลูกกินแม่นบ่ โอ้
<laughs> มันมีหม่องลงกันเลย
ครับ
เอาจัดมานี่
บาดนี้การออกดอกมันออกดอกไอ้
ออกดอกหลายหลายเดือนอยู่ดิ คือ
ถ้ามีน้ำผมว่าน่าจะน่าจะออกเรื่อยๆเนาะ
ครับเพราะว่า
ครับ
ผมบ่ค่อยเอาไปบ่ค่อยกิน
อ๋อ ตัวนี้พ่อเอาไปขายแม่นบ่นี่
ก็
หรือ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 บ่ยังบ่ได้ขายอยู่
เอาไปลวกแน่ไปให้พี่น้องกินแน่
อ่า
ยังบ่ขายเพราะว่า อันผมที่ เอาพันธุ์มาก่อนปีนี้
ครับ
แล้วค่อยไปขยายตาม
โอ้งามงามนะครับพ่อเนาะ
ตามที่เขาที่ย่างมาต่อไปทางเข้ามาเขาที่เฮ็ดเป็นจังซี่ล่ะ
ครับ ครับ
คือ ได้มาอยู่ สิบสองก่อ
สิบสองกอ
ครับมาขยาย ปีหน้าก็สิหลายอยู่ครับสิบสองก่อ
โอ้ ต้นนี้พ่อขยายขยายได้หลายตัวนี้
ครับขยายได้ละปีหน้านี่เทียบ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลแล้วเนี่ย
นี่มะขามเทศ
เพชรนนไทยเนี่ย
มะขามเทศมันบ่
ครับมะขามเทศ
อ่าได้ได้ยักต้นครับตัวนี้
ตัวนี้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดต้น
ได้แปดต้นเนาะ
แปดต้น
แปดต้นนี่ก็ถ้ามันต้นใหญ่ขึ้นมากก็โอ้บ่หน่อยได้ครับนี่แปดต้นนี่ ครับ
อันนี้ก็แบบ สีดา
ปักซีดาพันธุ์อะไรตัวนี้
ตัวนี้กิมจู
กิมจูเนาะ
อนาคตนี่ท่านชุ่มนี่ใหญ่ขึ้นมากกล้วยที่บ่มีเลย
อ๋อ
วันนี้สิใหญ่ได้ขึ้นมา
มันสิเป็นไม้ยืนต้นเบิดแล้วเนาะเนาะ
ครับเป็นไม้ยืนต้น
ครับ ตัวนี้ฝรั่งกิมจูนะครับฝรั่งกิมจูไอ
ครับกิมจู
เอ่อรสชาติก็สิหวานอมเปรี้ยว
ครับ
แล้วก็ไอเม็ดที่หน่อย
ครับอันนี้ก็
นะครับเม็ดมีเม็ดแต่เม็ดน้อย นี่กล้วยตัวนี้ใกล้สิแปรเป็นเงินอีกแล้วตัวนี้นะครับกล้วยเพื่อน ครับ
อันนี้ก็แชมพูยังที่
ครับ
หวานแซ่บด้วยเนี่ย
ครับ
เนื้อแดงๆไหม
อ่านี่ก็ต้นชมพูครับ ปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ครับ
ครับ
สารเคมีเขาไม่ได้ใส่
<laughs> ปล่อยให้
มันกินวัด
ให้เป็นอาหารแมลงในนิดนึง
ครับ
แบ่งกันกิน <laughs>
ก็มีมา คือจังผักหวานมั้งสิ
อ๋อผักหวานพ่อกับปลูกแซมไปหลายหลายต้นอยู่เนาะ
มันก็ อ่าแซมหลายต้นอยู่
อ่านี่ผักหวานพร้อมเนี่ย
มีผักหวานแล้วก็
นะพื้นที่บ่ให้ว่างอีหลีครับ <laughs> มีเบิดกูอย่าง <laughs> พื้นที่เพิ่น
ผักหวานบ้านก็แซมไป
อ่าผักหวาน บ้าน แต่ผักหวานนี่มันต้องมีพืชพี่เลี้ยงบ่ช่วงแรกพ่อ
ครับแมนอยู่
อืมนี่เห็นพ่อเพิ่นปลูกสังเกตเพิ่นเพิ่นอาศัยต้นแค่ครับปลูกแซมๆกับต้นแค่
เป็นพี่เลี้ยงเป็นแค่เลี้ยง อันนี้ อันนี้ก็จิมจู ยังไล่เม็ด
ตัวนี้ไรเม็ดเล่นบ่ตัวนี้
ครับไล่เม็ดมีเม็ดเลยแต่บ่มีเวลา
อ๋ออ๋อ
มีเวลาเห็ดมัน
เพราะพอฝรั่งนี่มันต้องห่อเนาะพ่อเนาะ
มันมันต้องห่อ
อ่าถ้าบ่ห่อนี่พวก
เมื่อวานนี่แม่มาห่อวะเนี่ย
อ่าแมงวันทองเข้า ครับ
แมงวันท้องหลาย
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันก็ได้ได้รายได้มาจากมันและละ สองสามปีแล้ว
อ๋อ
ว่าสิลื้อ มาปลูกพริก
อ่าอ่า
พืชระยะสั้นนะ
ครับ
พริกบะเขือ
อนาคตคือสิเหลือบ่พ่อตัวนี้
ครับสิลื้อ
ฝรั่งฝรั่งกิมจูนี่
ครับ
อ่านี่ตัวอย่างเพิ่นห่อไว้ครับตัวนี้นี่เพิ่นห่อไว้
คันบ่ฮ้อนี่
อ่า
แมงวันทอง
ฝรั่งนี่หน่วยซ้ำแนวซ้ำนิ้วนิ้วโป้งมือนี่ก็เริ่มห่อได้แล้วครับเพราะว่าถ้าถ้ามันใหญ่กว่าหันคือบ่ทันแมงวันทองครับ
ครับ นี่ครับนี่ มันที่เสียหายนี่ครับ
อ่านี่อาการของเอ่อแมงวันทอง
นะครับมันคือ
มันสิไปไข่ใส่แล้วก็หนอนที่เจาะเข้าทางในครับตัวนี้
มันใช่ ครับ
เฮ็ดให้เกิดความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นคือฝรั่งถ้าอยากกินหน่วยดีๆบ่มีหนอนต้องห่อตั้งแต่หน่วยน้อยๆครับตัวนี้
แมงวันทองหลาย
แมงวันทองหลายเฮ้ยหน้าเขางามแฮงสวย แปลงเขาเพิ่น
นี่ครับดำกับโอ้ภูมิใจดิ
<laughs>
ลื้อแล้วครับเริ่มลื้อออก
ครับ อ๋อฝรั่งอนาคตข้างหน้ามันก็สิเอา
ครับ
พริกมาใส่
นี่ครับพืช
ตัวนี้
เตี้ยพืชกินหัว
อ่าพืชกินหัวหน่อยเนาะ
อ่าสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินกินหัวนี่อันนี้คือมันเผา
สูงกลางเตี้ยเลี่ย
เลี่ยดิน
ดินกินหัว
ครับ
นี่แหละครับ <laughs> ครบครบสเปคหาสเปคเพิ่น <laughs>
อันนี้ก็เตี้ยนี่ครับครับอันเขาเอิ้น
อ๋อนี่ก็เตี้ยนี่ชะอมครับเด็ดยอดขายตัวนี้
ชะอมอ่า เตี้ยอันนี้คือเตี้ย
ครับ
ตัวกลางคือบักม่วง ได้หลายบาทเลยครับเนี่ยจะก่อแล้วนี่
ครับ ตัวนี้มันมันหยังก็พอนี่
มันพร้าว
มันพร้าวเนาะ
ครับ
อ๋อมันพร้าวเขาขุดหน้าใดส่วนมาก
อ่าเคี่ยวเขา
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาแล้ว
เคี่ยวเขาแล้วเครือมันที่ตาย
อ๋อเขาขุดช่วงเครื่องมันตายแล้วเครื่องมันตายคืออาหารมันลงหัวไปเลยเนาะพ่อเนาะอ๋อ
เครือมันตาย แม่น เป็นเครือคืออยู่ในป่านี่ยังนี่
ครับ
มันที่มีตลอดจังสิแม่
ครับตัวนี้เขามาจำลองป่า
ครับลองปลา
ส่วนใหญ่จะเป็นพืชป่าเนาะพ่อเนาะพวกนี้
เลือดปลา
อ่าเขาเอาปลูก
หัวมันใหญ่เด้
ครับ
ไปขายโลละสามสิบห้าบาท
ครับเขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดของหวานต่อ
โอ้แซ่บแซ่บ
ครับเป็นหนึ่งเป็นของหวาน
นี่
โอ้ได้หลายกอยตัวพ่อนี่
หลายอยู่ครับ
อ่า
อันนี้คือขยายต่อ เอาไปไว้มองไม่ เก็บไปคุมไป
อืม ตัวนี้เฮ็ดเอาพันธุ์น้ำนะพ่อเนาะตัวนี้อ่า
เฮ็ดเอาพัน พันขายพันขาย
เพื่อการตอบรับดีพอมันก็สิขยายเพิ่มล่ะตัวนี้นะครับ
แบบค่าที่ค่านี่ตลอดค่า
ตัวนี้ก็เป็นคาครับ คานี่บ่ต้องห่วงขายแนวใดก็ได้ครับนี่ขายเป็นผักก็ได้หรือที่ขายส่งก็ได้ตัวนี้ถ้ามีหลายก็ขายเป็นมัดเลยตัวนี้
คือเสียอย่างเดียวแรงงานเขา
ตลาดรองรับเยอะอยู่แล้ว ครับ
แรงงานผู้ผู้เดียวเพราะผมเฮ็ดขุดไปให้แม่
อ่า ครับ
สินะ
ครับ
อันนี้ก็คิดว่าเขามีปลาอยู่ทางพุทธแล้ว
ครับ
ตรงนี้เฉียวออก อาจจะเป็นปศุสัตว์เลี้ยงไก่หรือเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ
นั่นเฮ็ดคอกแบบบ่ให้มันออกไปไปกวน
ครับ คือ คืออนาคตคือ
ในอนาคต
พ่อก็แยกเป็นสามส่วนคือกันคือ
ครับ
หนึ่งโคกหนองนาสองนาข้าว
ครับ
อันที่สามอาจสิตัวตัวที่เป็นพืชฮอบสลับหมุนหมุนเวียนกันปลูกอาจสิเป็นปศุสัตว์
เป็น ครับ
ครับในในในส่วนแปลงนี้นะครับ
ไก่เป็น นะครับไม่แยกออกมา
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็สายเขียว
เอ่อสายเขียว
ไอ้สายเขียวอัน
ใครอยากมีพลังก็เด็ดใบไปหย่ำครับ
<laughs> อ่า สายพลังครับ
สายพลัง
สายพลังที่กระท่อมสายพลัง
<laughs> สายพลัง <laughs> บ่ย้านร้อนว่าซั่นเพิ่นว่าอะไรเขียวแล้วเพิ่นว่า
แล้วตัวนี้ก็ใกล้แล้วนี่
อ่าตัวนี้ก็ทุเรียน
ตามที่บอกว่าแต่งมันในเด้อนะ
อ่าต้องแต่งพวกทุเรียนนี่ต้องแต่งต้องแต่งโล่งๆมันสิใหญ่เร็วครับ ครับ ให้มันกิ่งมันโล่งแล้วหนึ่งมันใหญ่เร็วสองมันบ่เป็นที่สะสมของแมลงแล้วก็เชื้อราศัตรูพืช
แต่ก่อนที่มีกล้วยอยู่นี่งานนี่มันเลยบ่ขึ้น
นะครับ ครับ ถึงลักษณะแล้วครับตัวนี้ เริ่มเริ่มเริ่มอ้อมแล้วครับ เริ่มมีกิ่งอ้อมต้นแล้ว
ก็เลยได้คำแนะนำจากคุณบอมนี่แหละ
ครับ
ผมก็เลยแต่งมันในแตะกอนบ่กล้า
ครับแต่ก่อนนี่มันมันมันเป็นอือคืออยู่นะพ่อเนาะ
บ่กล้าจับมัน ครับ
ลมบ่ผ่านครับแต่แต่งให้ลมผ่านโรคยังบ่หลายนะครับ แล้วก็กิ่งมันสิใหญ่เร็ว
นี่ต้นเดียวนี่ก็โอเคเลยนี่
ต้นเดียวกับต้นนี้ก็ <laughs> ไอ้เขาขายกันอยู่บ่คุมื้อหรือหรือจั่งใดตัวนี้
อันนี้เป็นสนับสนุนจากเกษตรนะครับ
บ่หมายถึงว่าอั่นเราปลูกนี่เราได้ขายนำบ่หรือหรือหรือพ่อยังบ่ได้ขายอยู่
อ่ามันไม่ได้ขายแต่เขาร่วมโครงการอยู่
ครับ
เพิ่นเสียมาหนึ่งครอบครัวตัวตัวสองร้อยต้น
อ๋อ
ถือต้นละร้อย
บัดนี้เขาขายกันจั่งใดบัดเราปลูกแล้วพ่อ
เพิ่นรับซื้อตัวมันมีมันมีบริษัทรับซื้อของหน่วยงานสภาเกษตร
อ๋อ รับรับซื้อคือใบสด
กับกับบริษัท
รับรับซื้อเราเก็บใบสดให้เนาะ
ครับใบสด
บัดนี้เวลาเราเก็บเราเก็บใบแก่หรือใบอ่อนขายพ่อใบ
ใบอ่อนเอ้ยใบแก่ใบแก่
ใบที่มันแก่เต็มที่บ่
ครับ
อ๋อ
เขาจะไปเฮ็ดพวกสบู่เฮ็ดหยังของเขานี่แหละ
อะอะน่าจะเฮ็ดได้หลายอย่างแหละ เขาต้องเขาคือเรื่องจึงได้ส่งเสริม ตรงนี้มามาเบิ่งระบบน้ำบัดนี้ครับนี่ระบบน้ำเพิ่นนะครับ
น้ำ
ถังทั้งเทิงเนี่ยได้จักลิตรพ่อน่ะสองถังอะ
สองถังถังละสามพันลิตรครับ
สามสามพันลิตร ตัวนี้สามารถดูแลแปลงสามไร่พ่อได้ทั้งแปลงเลยเนาะ
ครับ
ระบบน้ำบ่บ่มีขาดเขิน
ครับตรงนี้ก็เลี้ยงแหนแดงไว้ย้ำหมูพวกมาเล่นน้ำ
อ่า
น้ำเพิ่นน่ะใส่ถุงเมื่อ
ตัวนี้เพิ่นเลี้ยงแหนแดงไว้แหนแดงนี่คือเป็นตัวตรึงธาตุอาหารคือไนโตรเจนให้กับพวกข้าวเนาะพ่อเนาะ
เอาไปเลี้ยง ครับพวกเขา
แล้วแล้วก็เป็นอาหารปลานะครับ ตัวนี้พ่อเฮ็ดไว้แจกพ่อแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
อ่าใครสนใจก็มาขอเพิ่นไปเป็นเฮ็ดพันธุ์ได้นะครับแหนแดงแหนแดงนี่อยู่หน้าอยู่ตามหน้าเขานี่คือมันมันมีเบิดอายุเนาะพ่อถ้าปล่อยไปนะ
ปล่อยไปมันน้ำแห้งมันก็นั่นมันเออมันก็ตายถ้ามันถ้ามันแก่หลายมันสิตาย
มันก็ตาย อ่า
คือแดงๆอยู่นี่แก่
อ่า
ถ้ามันสิตายเลย
ตายไปก็เป็นปุ๋ยอีกบ่นี่
เป็นปุ๋ยครับ
อ๋อ เป็นปุ๋ยอีก
เป็นปุ๋ย
ที่นี่ตรงที่เราปลูกอยู่หน้าเขานั่นพอฤดูกาลหน้าเราบ่ได้ปล่อยมันสิเกิดเองแม่นบ่
บัว
เอาตายแล้วตายเลยแต่ว่าเราเราต้องเพาะเพาะเพาะไว้แนวเนี่ย
ครับ เขาต้องเลี้ยงไว้ ครับ
เวลาพอมีน้ำค่อยไปปล่อยเอา
ครับ
อ๋อ ครับ
มันบ่แม่นให้แต่ปลากินเด้
ครับ
เป็ดไก่มั้งนี่
เป็นมีอาหารมีสัตว์อาหารที่ให้มันโตเร็วโปรตีนเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นโปรตีนอีก ครับครับเป็นโปรตีนครับ
อ่าให้สัตว์โตเร็วนำนะครับ
นี่ก็ได้จากโครงการของของหลวงเพิ่นให้มา
ครับ
เห็นว่า เฮ็ดเฮ็ดอัน เฮ็ดบ่เซา
อ๋อนี่
ครับ
โครงการเพิ่นนะครับ
ครับกลุ่มกลุ่มเกษตรกร
อ่าครับ พอเพิ่นไอ้ตอนนี้เพิ่นรับไปเบิดคุอย่างนะครับคือผสมผสานทั้งแปลงเลยในเนื้อที่สามไร่ สามไร่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับ
นะครับแปลงนี้
อ่า
ตรงพื้นที่ตรงนี้ยังต่ำ รายได้เฉพาะตรงนี้นะ
ครับ
ปลูกพริก ถ้าร้อยถ้าสี่ร้อยต้นจังซี่เท่ากับสี่สิบคูณ
ครับ
มันจะเป็นเงินสี่สี่สิบหกพันหกหมื่นหกบ่
อืมหมื่นหกเนาะ
ครับ
คือคือได้เอาสี่คูณพอ
เพราะว่า เขาประเมินค่า ต้นพริกนะมันให้รายได้ของเขา สี่สิบบาทต่อต้น
สี่สิบบาทต่อต้น
ครับ
อ๋อแต่ว่าเฮาเฮานี่เฮาประเมินไว้ซื่อๆเนาะจริงๆแล้วอาจจะได้เยอะกว่าหั้นแม่นบ่พ่อ
อ่าประเมิน ครับได้เยอะกว่าหันแล้วกับมันจะมีตัว
อ่าแต่เฮาประเมินไว้
ต้นมันตายแน่
อืมๆ
จังซี่ไหม
เอาไว้เอาไว้กลบพวกนั้นนำ
ครับเพราะว่าเฮ็ดมาแล้ว
ครับ
เฮ็ดที่ผ่านมา เขาก็ฮู้ว่าเออเขาปลูกก็ได้
ครับ
ก็สิได้ตามที่เขา
ครับ
คือว่าร้อยต้นจังซี่เขาก็ได้สี่พันจังซี่
อ่าแต่ว่าทุกอย่างในสามไร่ของพ่อนี่ส่วนใหญ่พ่อบ่ได้ขายส่ง
บ่ได้ขายส่ง
ส่วนใหญ่พ่อขายเองเบิดทุกอย่าง
ครับผม
เอ่อเพราะว่าพ่อมีแผนกขาย
ครับ
<laughs> แผนกผลิตนี่คือพ่อผลิตอย่างเดียวเลยแผนกขายเพิ่นก็มีต่างหากนี่คือสุดยอดแล้วครับตัวนี้
ครับผม เพิ่งกับคุ้งแถวนั้น
ครับ
มันก็เป็นทุกต้นเลย
ครับ
อันนี้มันมันมันชื้นโพดครับเวลาหน้าฝน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนเช้านี่เดี๋ยวก็ขึ้นครับ มันมันฝนเหยียบมันช่วงหนึ่งเนาะบ่มีบ่มีแดดมันบ่มีแดด
ผมคิดว่า สีแบง มันก็กว้างเติบอยู่
ครับ
อาจจะสามเมตรหรือสี่เมตร
อ่า
เฮ็ดเป็นโค้งขึ้นไป
อ๋อ
เฮ็ดบ่บ่ให้มันออกแล้วไหมไกลไหม
อ๋อตัวตัวตัวนี้คือพื้นพื้นที่หม้องใดพ่อสิเลี้ยงไก่บัดนี้
ขาดเลี้ยงไก่ นี่ครับ
อ๋อไอ้ไอ้ที่เป็นมะม่วงมะม่วงนี่บ่
เลี้ยงเป็น ครับจะเอามะม่วงออก
เสียว่างออก
อ่า
ระหว่างระหว่างโค้งไอ้ไอ้คันนากับมาถึงบนปลูกพริกนี่เนาะ
ครับ
นี่ระหว่างระหว่างคันนามาถึงบนปลูกพริกนี่พออันที่เลี้ยงมันไก่เป็นแถวยาวไปเลยเนาะ
ครับ
เป็นไก่พันธุ์เนื้อนี่บ่พ่อ
เป็นไก่พันธุ์เนื้อบ้านบ้านเขาเนี่ยมัน ตัวละร้อยคนนี้ตัวละกิโลนะ
อ่าแล้วเราก็ค่อยหาวิธีลดต้นทุนเรื่องอาหารเอาเนาะพ่อเนาะครับเบิ่งมะละกอเพิ่นครับนี่พวกนี้
แม่นครับ
พวกนี้เก็บขายได้เบิดแล้วทีครับ <laughs> สามารถเก็บขายได้เบิดแล้วนี่ครับ
ทั้งรุมก็เป็นกระซ้ายกระซ้ายเอามาประกอบอาหาร
เออกระส่าย อ่านี่
ครับเป็นถุง
เบิ่งพื้นที่เพิ่นบ่บ่มีวันว่างเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ได้เยี่ยมชมสวนพ่อนะครับอ่าแปลงผสมผสมผสานของพ่อนะจนครบครบครบด่านทุกด่านแล้วครับเนี่ยนะครับมาด่านเก่าแล้วตัวนี้นะครับ
แล้วมันจะมีมุมนั่นผมจะ ผักบุ้งนี่ก็เอาไปเก็บเฮ็ดแกงส้มเด้
อ่าพวกนี้
ผักบุ้งแก้วผักบุ้งแก้ว
พุ่งแก้วพ่อกับต้องประกอบอาหารด้วยกันตัวนี้นะครับเป็นอาหาร จำหน่ายตามตลาดเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับ คุณพ่อนะครับ คุณพ่อเอ่อ สมคิดนะครับ ที่พาชมนะครับ แปลงเอ่อผสมผสานเนาะซึ่งอยู่ในนี้มีซึ่งสามอย่างนำกันบ่ว่าจะเป็นโคกหนองนานะครับ แปลงนาข้าว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเพิ่นเอาไว้เฮ็ดเป็นปศุสัตว์นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้นะครับเพื่อพี่น้องอยากเฮ็ด อ่าอยากทำตามนะครับ เป็นอาชีพอิสระนะครับตัวนี้นะครับ อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับตัวนี้ ครับก็ขอบคุณนะครับพ่อครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับพ่อครับผมครับครับ
ครับผม